เอาละครับผมครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม Next X Men อีกเช่นเคยเนี่ยวันนี้เนี่ยมากันอยู่ในเกมRoblox นะครับผมเป็น map อะไรวะ โรงแรมเฮี้ยนนะครับผม เสียงผมยังไม่หายสักทีเนี่ยยังเป็นเสียงเหมือนเดิมอยู่ <coughs> เอาละวันนี้เราจะมาท้าพิสูจน์กันว่ามันจะเฮี้ยนจริงหรือเปล่าได้ข่าวว่าคล้ายๆนะกูมาแล้วแบบไม่เคยเห็นทางออกไปได้โอ้อยากรู้จริงๆเลยว่ามันจะเฮี้ยนจริงไหมนะครับผมก็ใครก็ได้นะครับผมที่คิดว่าเล่นเกมนี้ผ่านเกมนี้ซิลนะครับก็มาเล่นกับผมได้เพราะผมเล่นไม่เป็นนั่นแหละแต่ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมจะมาเล่นเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขอคนละ1ไลค์แล้วก็1ติดตามเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยละกันนะมันจะเฮี้ยนสักแค่ไหนกันเซียว แล้วกูลงมาทำไมตรงนี้เนี่ยออกไปดิไปหาห้องกันก่อนนะครับผมเฮ้ยมึงวิ่งตามกูทำไมเนี่ย
ไปทำไมตรงนั้นน่ะ
เจอกันไปรอบนึงแล้วนะเราเนี่ย ไหนวะ เราจะไปหาห้องที่มีคนก่อนละกันจะได้เข้าไปแล้วก็เลยแบบปุ๊บไปด้วยกันเลยครับน้องๆมีไหมเนี่ย เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้โอ้เต็มแล้วว่ะ เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้มาดิสองก็ได้
เฮ้ ย
เฮ้ยมันเต็มแล้วมึงจะเข้าไปทำไมวะ กูไปหัวไอ้เถิกเว้ยเฮ้ยไอ้หัวเถิกอะรู้จักปะ
ไอ้เธอ
ลืมตาขึ้นมานะครับผมก็เห็นเป็นไอ้เถิกอยู่กับเราเอาละตอนนี้เรารออยู่ในลิฟต์รอลิฟต์เปิดว่าไงครับเพื่อนเพื่อน
เปิดเลย
ไปแล้วครับผมโอเคผมตอนแรกเราก็ต้องรอให้มันไปเอากุญแจออกมาก่อนละกัน
โอ้โห
เฮ้ยมึงชำนาญจริงไหมเนี่ยเพื่อน
มากูเพิ่งเล่น
มึงต้องชำนาญนะเว้ย
มากูเพิ่งเล่น
อ้าวเพิ่งเล่นเหมือนกันเลยเหรองั้นไปดิครับเพิ่งเล่นก็เพิ่งเล่น เพิ่งเล่นแล้วไงครับเพิ่งเล่นก็เก่งได้เอ้าทำไมมันตามวะเอาไปด้านนี้เหรอ เฮ้ยไปเรื่อยนะกูละ ไปมาดูดิจะหลอนจริงหรือเปล่าเฮ้ยนี่ประธานาธิบดีด้วยไม่เห็นหลอนเลยไม่มีรูปผีดูเลยเหรอวะอยากรู้ว่ามันจะหลอนจริงไหมครับน้องๆปากดีไปงั้นแหละ
เดี๋ยวพี่แบกเองไอ้น้อง
นี่มันใช่ Free Fire เอาโถมึงจะแบกอะไรเนี่ยแบกแรงเหรอ มันคนละเรื่องนี่มันเกมผีมึงดูนี่ก่อนมึงจริงจังนี่มึงดูเนี่ยมันได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กแถวนี้ไหมเนี่ยรอกูด้วยรอกูด้วยเนี่ยรูปปลาแซลมอนไม่เห็นมีรูปผีรูปเลยวะน่าจะเอารูปพงรูปผีเข้ามาให้แบบตกใจครับน้องๆก็มาตกใจมึงวิ่งสลุยเลยเหรอมึงมีกุญแจได้ไงเนี่ย
เอามาทำไม
กูไม่เห็นมันเก็บเชี่ยอะไรวะ มึงเป็นวิ่งถลุยสลุย
กูทำให้มึงตายเอง
ตายเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ตายฮะ นี่กูตายแล้วเหรอ ตัวเหี้ยอะไรกินกูเนี่ย
บอกแล้ว ไอ้สิบตากูลูกพ่อ
คุณถูกฆ่าโดย อะไรกูอ่านไม่ออกอีโยอีย่าอะไรมึงเนี่ยถ้าเพื่อนกูไม่ตายสัตว์มันหลอกไปตาย เจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ผมแค่อ่อนให้รอบนี้เรามากัน3คนเว้ยว่าไงวะพี่บัว
สามคนตอนไหนวะ
เราจะเรียกกันว่าพี่บัวกันแล้วกันครับทุกคน
เหมือนมีสองคน
แต่มัน3 คนก็แล้วกันมัน3นั่นแหละมึงเชื่อกู3ตอนนี้มันล่องหนอีกคนนึงอยู่แต่มันก็เข้ามาแหละตอนนี้มันกลายเป็นผีล่องหนอยู่
อ๋อ
เชื่อกูเถอะกูเรียนมา ย่อเฮียอะไรไม่ใช่สายย่อโคโยตี้มึงอะ ตบหัวโยกเลยพี่บัว
เออ
ไม่มีคำหยาบไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่ต้องมีมันต้องไม่มีคำหยาบนะครับเอาเถอะตามเรามาเราเซียนเดี๋ยวเราหากุญแจก่อน กุญแจน่าจะอยู่ข้างในนี้นะครับเปิดเข้าไปดูกัน ไม่ได้เห็นไอ้เหี้ยกุญแจอยู่ไหนวะ กุญแจอยู่ไหนเนี่ยเอาเฮ้ยมันไปแล้วเหรอวะ
ตามกูมาดิ
ตามมาเหี้ยอะไรเนี่ยมันปลดกุญแจได้ไงเนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยรอกูด้วย
กูมีคาถา
กูตายเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ไฟติบป๊อปติบป๊อปเลยนะ
สะเดาะกุญแจ
ตายหาแน่เลยครับผมทุกคน เร็ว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 มึงรีบหามึงรีบหาเดี๋ยวกูเดินสำรวจรอเนี่ยประตูตัวเนี้ยประตูตัวดู กูกล้าเปิดไหมเนี่ยถ้าเปิดปุ๊บกูตายไหมเนี่ยเจอดินสอไม่ตายถ้าเจออะไรกูถึงจะตายนะอยากรู้เหมือนกันเลย เฮ้ยเอาหายไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยไปด้านนั้นเหรอเอาไม่ได้ไปด้านนี้เหรอเฮ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ย สัตว์แล้วแม่งไม่ไปไม่รอกูเลยนะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยมึงอ่ะเอ้ยโอ้ยไฟดับไม่แย่แย่
เออโดนดัก
กูไม่ตาย วะ ไม่ ฮะ วับอะไร
เฮ้ยคำหยาบไม่ได้ด้วย
คำหยาบอะไรต่อย มาต่อดิ มีดินสออีกแล้ว เฮ้ยมึงใครเนี่ยฮะ
ฮะ
มึงใครวะ
ข้ามเป็นคนของประธานบริษัท
ฮะ
กูอยากทานข้าว
ทานข้าวอะไรมึงรอกูด้วยเพื่อนกูเหม็นปากไอ้นี่กูไม่อยากดูกับมันรอกูด้วยโอ้ยน้ำลายเต็มไมค์กูมาเลย นี่ไง เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย คำหยาบนี้ไม่กูต้องสแปมไหมเนี่ย เอาละอยู่ไหนกันวะ อยากเจอจริงๆเลยผีเนี่ยมึงมาดิสัตว์เดี๋ยวกูตบให้ฟันร่วงไปเลย ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มานี่ผมตบหมดนะครับ
เดี๋ยวเขาตก
ตบแค่ในเกมนะ ถ้าในชีวิตจริงนี่กูโดนตบ มาดิไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ทำไมเพื่อนกูหายไปอีกคนแล้ววะเนี่ยโดนแดกแล้วมั้งสมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้าไปดิโอเคมาด้านนี้สิ อะไรมึงมางึกหัวแต่กูทำไมมึงจะหลอกกูไปตายได้ไงวะอะไรมันเนี่ย โอ้โหตอนนี้เลยไปเลยไปเลยไปไม่มีอะไรไฟมืดอีกแล้ว กูว่าแม่งกูโดนล่อแน่นอนเลยวะ กูเจอแน่เลยวะจังหวะเนี้ย
เจออะไร
มาเนี่ยไงเจอแล้วเจอเพื่อนกูเนี่ย เปิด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 เร็ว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 ก่อนที่มันจะมาเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆคอกแคกคอกแคกมามันยังไม่มาโอ้โถมึงเนี่ย
มันมาแล้ว
กูยังคำรู้อนาคต
เฮ้ยหลงศพ
ลงศพเชี่ยอะไรปิโน ลงศพอะไรวะเนี่ย
หลงศพไง
ลงศพกูเหรอกูยังไม่ตายมึงแช่งกู ไหนอะไรเนี่ย เปิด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 หน้ามึงอะ อยู่ไหนแล้วเนี่ยออกมาดิ เอาไปนู่นตอนไหนวะ คิดว่ามึงย่อทำไมเนี่ย มึงเห็นหมีหรือไง
เอากูจะย่อ
ไหนวะเนี่ยอยากเจอจริงๆเลยพวกผีนะจะตบฟันร่วงเลยคอยดู ปากดีไปงั้นแหละ
ฟันมึงอะร่วง
เฮ้ยมันมืดวะ เฮ้ย
ไม่เป็นไร
มืดไม่เป็นไรหาอะไรละไฟจะฟ้าหัวฟัวฟ้ากูปะเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเข้าห้องเลยไม่ได้ มึงเข้าทำไมเนี่ย ออกไปดิ เฮ้ยอะไรแป๊บๆเปิดออกมาดีกว่าเฮ้ยเพื่อนรอด้วยเอา ฮะกูตาย ไอสัตว์กูตายได้ไงวะ กูงงเลย
บอกแล้วให้มึงหลบ
หลบหาเหวอะไรเนี่ย รู้สึกว่าคุณจะมีปัญหากับใช่กูมีปัญหากับมันแน่วันเนี้ยมึงฆ่ากู 2-3 รอบแล้วกูมีปัญหาแน่แสงไฟจะกระพริบก่อนที่มันจะมาเอาแล้วทำไมไม่บอกกูตั้งแต่ที่แรกวะตอนกูตายแล้วเพิ่งมาบอกแม่งตอนไฟกระพริบเพียมไปหาที่ซ่อนโอ้ยมึงต้องส่งมาซ่อนมาแล้วมึงต่อยตัวกูก่อนเลยมามึงเข้าไปแมปอะไรต่อยได้มึงต่อยเลยนะ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายด้วยไงประเด็น
มึงผ่านไป
กูร้อนแล้วตอนนี้เครื่องร้อนแล้วเครื่องติดแล้ว
เออ
มึงหยุดเลยมึงหยุดเลยมึงมามึงต่อยกูเลยผีเนี่ยมึงเจอศพกูด้วยไอ้สัตว์ เอาล่ะคลิปนี้หัวร้อนไว้แค่นี้ละกันสำหรับใครที่เล่นเป็นนะครับก็ทักเข้าผมมาได้เลยนะเดี๋ยวกับผมเนี่ยจะพาทุกคนไปปั่นเอง
เออ ไอสัตว์ มึงต่อยตัวตัวกูปะ
มึงหุบปากไปก่อน เดี๋ยวใจเย็น
ตัวตัวกูมาไอสัตว์
เอาล่ะสำหรับใครที่โอ้ยแม่งเอ้ยใครอยากเล่นกับผมนะครับก็ทักกันเข้ามาได้เลยสำหรับแมปนี้นะ
บอกเดี๋ยวกู
มาพาผมไปแบบทัวร์หน่อยละกันอยากรู้ว่ามันจะมีวิธีชนะได้หรือเปล่านะครับน้องๆ
มาพาไป โอ้ย